อ่าแลงนี่จะมาเยียะตำพริกกะปิแล้วก็หน้าผักบุ้งนะเจ้า นี่ผักบุ้งไปเก็บลุกหนองมา เด็ดเรียบร้อยล้างเรียบร้อยเจ้า มา ตำพริกกะปิเลยเจ้า ในครกนี่มีพริก น้ำตาล กระเทียมเจ้า ตำเลยเจ้า สูตรบ้านๆ เดี๋ยวตำกับพริก น้ำพริกหื้อมันเรียบร้อยก่อนนะเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่กะปิใส่หยัง ใส่บะเขือแจ้ลงไปตวยเจ้า หั่นเป็นแผ่นยาวๆหน่อยก็ได้ใส่ แก่นเหลืองๆนั่นใส่เออ ใส่บะเขือแจ้ลงไปตวยเจ้ามันจะได้ลำๆหอมๆ เออเนาะซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแว่นแว่นใส่
แค่ไหนนี่
กึ่งจ้อน
นี่
อืม ใส่กะปิลงไปละ อืม ตำเลยเจ้า เคาะต้องเพตวย อืม ใส่มะนาวเลยกับนี่ มะนาวแก่นแยนั่นพาเอาพอก่อน ใส่มะนาวลงไปเลยเนาะ
เหมือนมือปัจจัยเลย
นี่มะนาวเข้าสวนบ้าน อืม มะนาวหยีปน บ่มีเม็ดนะเจ้า น้ำก็เยอะ นี่ เม็ดบ่มี
ใส่หยังแหมแน่นี่ น้ำปลาบ่ใส่กะ
จิ้มพอก่อน เค็มก่อน ใส่ส้มแหม ใส่ส้มแล้วก็น้ำตาล เอาแกนไหม เอาตำเพะ เออ จะหมดแกนนั้นเลย น้ำมีเหรอ เอาน้ำตาลใส่มันหน่อย
เออ
จิ้มพอกำนี่ ตั้งกระทะรอละ ฮ้อนแล้วเนาะ ซีอิ๊วขาว ชูรส ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปิดแก๊สเจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตักใส่จาน มาเด้อเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แลงนี่ หน้าผักบุ้งกับน้ำพริกกะปิ ปอแล้วเจ้า อาหารยุคโควิดต้องประหยัดเนาะเจ้าเนาะ โอเคเจ้า ชอบคลิปนี้กดไลก์กดแชร์นะเจ้าเนาะ เพื่อจะได้ติดตามเมนูใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า ว่าเยียะหยังกิ๋นแลง เยียะหยังกิ๋นเจ๊านะเจ้าเนาะ ปะกั๋นเมนูหน้าเด้อเจ้า หวัดดีเจ้า